ความสดใหม่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเกิดขึ้นจริงที่นี่
เมนูที่หลากหลาย สารพัดความสดให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นซูชิ วัตถุดิบสดจากท้องทะเล
เตรียมตัวรับความสดให้ดี
เมื่อคีบคำแรก ความสดก็มาเสิร์ฟ
คัตสึด้ง ข้าวหน้าหมูทอด หมูสดปลอดภัยจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน
เตรียมตัวรับความสดให้ดี
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไก่ย่างยากิโทริร้อนๆ
เตรียมตัวรับความสดให้ดี
สเต็กวากิวย่างชิ้นโต ฮะ อะไรนะ เนื้อวัววากิว
เตรียมตัวรับความสดให้ดี
ความสดที่มาพร้อมกับเสียงหัวเราะ
มาพบกับความสดได้ที่ซากุระโนมะ
เตรียมตัวรับความสดให้ดี